ยามเช้าเวียงจันทน์นะครับ ประมาณตี 5กว่าๆนะ ตี 5:30ได้ไหม บริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะมี ร้านอาหารขายตั้งแต่เช้านะครับ จริงๆขายตอนกลางคืนเขาก็ขายนะฮะ คนกินกันเต็มเลยนะ แถวตลาดเช้ามอนี่แหละครับ ผมจะเดินไปตลาดขัวดินหรือตลาดหนองจันทน์ตรงข้างหน้านี่นะครับ มีร้านขายอาหารขายนั่นขายนี่ก็เป็นรถเข็นนะฮะ ประมาณ10ร้านน่าจะได้นะ แล้วเดินมาดูว่ามันมีอะไรขายบ้างนะ ผมเห็นมีร้านโจ๊กด้วยนะฮะ อยู่เนี่ย หาไม่ยากนะครับ ตรงแถวๆมินิบิ๊กซีนี่นะครับ ใกล้ๆกับสถานีคิวรถ ตลาดเช้านะครับ นี่นะทางเข้าตลาดหนองจันทน์นี่แหละครับ ตลาดขัวดิน เดินเข้าไป อ๋อ นี่ถึงแล้วครับ นี่แหละครับบริเวณตลาดขัวดิน ผมก็นึกว่าย้ายไปขายที่ บึงธาตุหลวงหมดแล้ว ก็ยังมีขายที่นี่นะครับ ก็คือตลาดหนองจันทน์นั่นแหละนะครับเดี๋ยวเดินไปดูทางโซนโน้นก่อน นะ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูโซน ทางโน้นก่อนนะครับ นี่ก็ด้านหลังคอนโดนี่แหละครับ โอ้เหมือนเขาจะปรับปรุงใหม่นะเนี่ย เหมือนเขาจะทำใหม่นะครับ ขายผัก คือผักใน เวียงจันทน์เนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่ก็ปลูกในลาวเนี่ยแหละนะครับไม่ได้นำเข้ามาขายจากที่อื่นนะครับ แหล่งปลูกผักก็จะเป็นเมืองหาดทรายฟอง อะไรอย่างนี้นะครับ แขวงเวียงจันทน์นะฮะ แล้วก็มาจากเชียงขวางก็มีนะฮะ 1 โล 8,000 16 บาท เหมือนตลาดนี้เขาจะเป็นตลาดเช้ามืดเลยนะ คนก็จะมาหาซื้อของแล้วก็ไปทำค้าขายต่อในตอนสายๆนะครับ ตลาดหนองดิน จริงๆถัดไปมันก็จะเป็นไอ้ตลาดขัวดินนะครับ หรือตลาดหนองจันนั่นแหละ ถัดไปจริงๆข้างหน้านี่คือตลาดเช้านครเวียงจันทน์นะครับ นี่ปลาขายไก่นะครับ มันก็จัดระเบียบใหม่ก็โอเคนะครับ ดูสวยงามนะ เหมือนทางโซนนี้จะเป็นพวกเส้นเฝออะไรพวกนี้นะครับ เส้นข้าวปุ้นอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ถัดไปก็จะมีพวกไก่ตุ๋นบ้างไก่นึ่งบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็พวกผลไม้ ทางโซนนี้น่าจะเป็นพวกขายเนื้อ ขายหมูอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ของแห้งส่วนหนึ่ง อันนี้เนื้อวัว อันนี้เนื้องัวหรือเนื้อหมูเนี่ย หมูเนาะ65,000 กีบนะครับ โซนเนื้อหมูนะครับ คือคนส่วนใหญ่เขาจะไปโน่นนะฮะ ตลาดบึงธาตุหลวงนะฮะ มันจะเป็นตลาดที่ใหญ่มาก ของซื้อของขายเยอะมากนะฮะ ตลาดบึงธาตุหลวง แต่แถวนี้ก็ยังมีขายอยู่นะ ຊີ້ນງົວ ຊີ້ນງົວ ອ້າຍถามแດ່นะ ອັນຊີ້ນງົວນີ້ຂາຍໂລເທົ່າໃด?
ໂລ 120,000.
120,000 ໂອ້ ບໍ່ແພງເນາະ 120,000 ກໍຈັກບາດເນາະ 240 เนาะ 240 บาท 120,000 นะครับ ไม่แพงนะ 140 บาท 120,000 คิดเป็นเงินบาท วัว เป็นตลาดเล็กๆนะครับ เพราะคนขายส่วนใหญ่เขาไปโน่นหมดแล้ว ไปบึงธาตุหลวงหมดแล้ว บึงธาตุหลวงนี่โอ้โหใหญ่กว่านี้เป็น10เท่าครับ แต่ให้ดูบรรยากาศเฉยๆนะครับ ว่ายังไง อันนี้เนื้อหมู 78เนาะเนื้อหมู โอ้เนื้องามๆนะ78ก็ โลละเท่าไหร่ล่ะ คือตลาด หนองจันนี่นะครับ หรือตลาดขัวดินเนี่ยมันเป็นตลาดในตำนานนะครับ ร่วมกับตลาดเช้านะฮะ ตลาดเช้าตลาดขัวดิน มันก็อยู่ติดๆกันนี่แหละนะครับ มันเป็นใจกลางของนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ เมืองศรีสัตนาคนะฮะ ถัดไปก็เป็นโซนเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ ศูนย์การค้าพาร์คซันนะครับ มีคอนโดหลายตึกนะครับ อนาคตตรงซ้ายมือนี่ก็น่าจะเป็นพวกสร้างเป็นคอนโดนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นใจกลางแล้ว <laughs> นะฮะ คือถ้าใครอยากจะไปถ่าย คือ ถ้าใครอยากจะเห็นความอลังการงานสร้างของตลาดนะครับ ต้องไปตลาดบึงธาตุหลวงนะครับ ก็ไปทางโซนโน้นนะครับ บึงธาตุหลวงเขต เศรษฐกิจพิเศษ บึงธาตุหลวงนะครับ ไปทาง ไหนล่ะ ก็ไปทางบ้านธาตุหลวงแล้วก็เลยไปอีกนะครับ เลยข้ามบึงไปอ่ะ บ้านโนนหวาย ทางโซนโน้นนะครับ ของเมืองไซเศรษฐานะฮะโอ้โห ตลาดใหญ่มากครับ ใหญ่ โอ้โห ไม่รู้จะใช้คำไหนดีนะฮะ อลังการงานสร้างเลยนะครับ สินค้านี้มาเต็ม นะปลาแม่น้ำโขง พืชผักทั่วสารทิศนะครับ เป็นตลาดขายส่งและราคาถูกนะครับ บึงธาตุหลวงนะครับ พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ก็ไปจากนี่ฮะ ไปขายที่โน่นนะครับ ตรงนั้นจะคึกคักมากฮะ อีกตลาดหนึ่งคือตลาดบ้านโนนค้อก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับเมืองไซเศรษฐานะครับ <laughs> ใหญ่กว่านี้เยอะครับ คนขายของก็โอ้โหเยอะ ตอนนี้น่าจะคึกคักกันแล้วนะครับเพราะว่ามันติดตลาดตอน ตี 4กว่าๆตี 5คนก็ไปซื้อของอะเหมือนกับไปซื้อไปขายต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับตลาดขายส่ง ก็ในแนวบึงธาตุหลวงนะครับ ผมไปเมื่อวานเนี่ย ไปตอนบ่ายๆแล้วมันไม่มีอะไรให้ถ่ายนะตลาดโนนค้อเพราะว่ามันเป็นตลาดเช้าฮะ อากาศ เกือบๆ 6 โมงเช้าก็เย็นๆนะครับ วันที่ 1 เมษายน 2566 นะครับ ก็เย็นๆสายมาก็ ร้อน <laughs> เดี๋ยวไปหาอะไรร้อนๆกินดีกว่านะครับ มีพวกน้ำเต้าหู้มีกาแฟร้อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ พี่น้องคนไทยนะฮะก็ ถ้าใคร อยากจะหาแหล่งกินนะครับก็ตรงนี้นะครับดูมินิบิ๊กซีไว้นะฮะแถวตลาดเช้านะครับ ไม่แพงหรอกครับตรงแถวๆนี้นะฮะหลายๆคนบ่นว่าโอ้อาหารการกินแพงเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยครับแถวตลาดเช้า โดนตีหัวนะเพราะไม่รู้ไง เนี่ยเดินมาทางนี้นะครับ เนี่ยดูป้ายมินิบิ๊กซีไว้นะมันจะมีพวกโซนขายของอยู่แถวๆนี้นะครับไม่ได้แพงอะไรนะครับ 40-50 บาทนะครับ ปิ้งนี่ก็ มีเยอะนะครับ เนี่ยให้ดูตลาดเช้ามอไว้เนี่ยนะฮะ ส่วน รถเมล์คิวรถเมล์ก็ตรงนี้นะฮะนี่ใกล้ๆประมาณสักไม่ถึง100 เมตรนะฮะตรงป้ายเหลืองๆนะฮะ สี่แยกไฟแดงเนี่ยข้างหน้าเนี่ยนะฮะ มาถึงรถเมล์จากอุดรหนองคายก็มาจอดตรงนั้นแล้วก็เดินข้ามฝั่งมาตรงนี้นะครับ แหล่งของกินนะครับกลางคืนก็มีดึกๆดื่นๆเช้าๆก็มีนะฮะตรงนี้นะครับเนี่ยดูป้ายมินิบิ๊กซีไว้เนี่ยนะครับ